ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่หนองไห้นายอุดรวันมณีนะครับ หมู่ที่1ตำบลหนองไห้อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สิ่งที่ปลูกนี่นะครับ ก็คือมีกล้วยแล้วก็ ต้นไม้ฝรั่ง กาแฟนะครับ นี่หลายอย่างนะครับคาเหลืองก็มีนะครับ ในสวนนี้นะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมาเพราะว่าเป็นศูนย์ของศพกเครือข่ายนะครับ ของอำเภอสำโรงของเฮานะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่อยากสิมาเบิงงานก็มาเบิงได้เนาะครับ เบิงฟรีเนาะครับ ไหน
เนี่ย
ดึงกันนะดึงบองเลี้ยงป้า
เป็นปลากระชัง
อืม
แม่นบ้านที่มันเลยเบิดนั่นมือ เห็นบ่ มาหันเครือหนึ่งเครือหนึ่งเป็น10 หวีพุ่นเลยที่แล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ ศูนย์นี้นะครับก็ปลูกเป็น ของพืชอินทรีย์ทั้งเบิดนะครับปลอดภัยสำหรับพี่น้องเฮาที่ ได้ซื้อไปกินไปหยังนะครับเพราะว่าเครือข่ายเฮาก็มีอยู่แล้วนะครับอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าตำบลของเฮานะครับที่เพิ่นสร้างมานะครับเพราะว่าเป็น ศูนย์ ของตำบลนะครับ ที่เพิ่นมาสนับสนุนของทฤษฎีใหม่ของเกษตรนะครับที่สนับสนุนมา ในโครงการนี้นะครับแล้วก็ พี่น้องเฮา อยากได้กินอาหารปลอดภัยก็สามารถมา สั่งจองได้นะครับ คาดว่าก็คือสิออกประมาณต้นเดือนหน้านะครับสำหรับหน่อไม้ฝรั่งเพราะว่าส่วนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ นะครับ
ปกติเราจำหน่ายที่ไหนคะ
ในหมู่บ้านในชุมชนครับหรือว่าผู้ใดสั่งก็เอาไปให้ได้นะครับ
นอกเหนือจากหน่อไม้ฝรั่งตอนนี้เห็นว่าพ่อปลูกกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมกาแฟ
กัน
พันธุ์อย่างละ โรบัสต้านะครับ ที่ปลูกอยู่หันประมาณ20กว่าต้นนี่แหละ
ได้ผลผลิตหรือยังคะ
ได้ผลผลิตปีนี้นะครับกำลังเก็บ สามารถไปเบิ่งได้นะครับ
สิขัวเองเนาะค่ะ
ขัวเองครับกำลังออกดอกอยู่เดียวนี่เก็บกำลังสุกก็มี ย่ามเช้าในดอกนี่หอมปะดอกมะลินะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมแปลง กาแฟนะคะ
ครับผมครับนะครับ ที่เอามาจากทั้ง อย่างละของอยู่หันพันมันเพิ่นรับมาขาย เพิ่นก็สิซื้อขึ้นอยู่โลละ20 บาทผมก็เลยว่ามันบ่ทันหลายบ่ทันขายผมว่า
สิขัวเฮ็ด
แม่นครับ
กาแฟ
คันมันหลายผมว่าสิเฮ็ด กาแฟสดขายนะครับ <laughs> ในปีหน้านาสิได้ขายนะครับ
ขัวเองตำ
อ๋อ
ครับ
บดเอง
ซื้อเครื่องบดมาบดขันเลย
กินเอง
ขายในซุ่มซ่นเลยใครสนใจสามารถสั่งได้นะครับพี่สิมานี่
ปลูกยากไหมคะพ่อ
ก็บ่ยากครับปลูกง่าย สำหรับกาแฟนี่
มีปัญหาอะไรไหมคะโรคแมลง
ก็มีเรื่องเพลี้ยแน่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ธรรมดาอยู่ บ่มีหยังหรอกที่บ่มีแมลง
เราใช้วิธีอะไรคะ
ก็ฉีดน้ำมักนะครับ ฉีดน้ำมักไล่เอา สำหรับ มันก็เฮ็ดง่ายเนาะครับบ่ค่อยเกิดเพลี้ยเท่าใดแต่ก็มีส่วนเล็กส่วนน้อย กาแฟสดนะครับกาแฟโบราณแท้สดๆจากต้นเลย
บ่สดเอาหน่วยอมกินเลย
มั่นใจก็คือคิดว่าเจ้าของเฒ่ามาสิบ่มีไผเฮ็ดให้ก็เลยปลูก ไม้ที่ใส่อายุ ได้ด้น เก็บนานเนาะ เพราะว่ามันสิ ประหยัด เดี๋ยวมาเฮ็ดบัดเฒ่ามันก็สิบ่ได้ก็ต้องปลูกไม้ยืนต้นไว้แนวนี้เนาะครับคือกาแฟกาหยังนี่ล่ะ เฮาก็สิได้คอยเก็บไปเรื่อยๆก็ใครกลัวเฮาสิมาเฮ็ดแบบ ขุดปลูกขุดปลูกอยู่เนาะครับ